สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับโอเคครับวันนี้เราก็มาเลย Alpha Part วันที่ 7 นะครับก็จะเป็นฮ่องกง Star Ferry นะครับโอเคแล้วก็ไปเลย quest กันเลยวันนี้ quest เสร็จก็ไป 10/10 นะครับส่วนตั๋วพอสำเร็จก็จะมี 92/1022 นะครับโอเคเราไปลุยกันในเกมเลย เสร็จปุ๊บพอเราเข้ามาที่ map นะครับก็จะมาเจอ map นี้เลยอันนี้ quest ตัวนี้ครับก็จะเป็น quest เหยียบปลาหมึกนะครับเพื่อนๆก็กะให้ดีครับไม่ยากไอตัวที่มันกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยมันหลอกเราครับนี่ โดดเลยฮะโดดเลยโดดเลยปุ่มผ่านนะนี่รวดเร็วทันใจ นี่ speedrun 10 วิด้วยครับโอเค ก็ ทำไป quest ต่อไปครับเราก็ไปให้เร็วที่สุด ลองจับหาทางดูว่ามันจะมีทางขึ้นอะไรเงี้ย ตรงนี้มันเกะกะหน่อยนะคนเยอะโอเค อันนี้อ้อมมาทางนี้นะ นี่แล้วก็คุยกับกัปตัน แล้วก็ใช้คำสั่งอันนี้ครับ respawn เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะก็จะเป็นคำสั่งที่เอาไว้วาร์ปกับจุดเกิดนะ มันก็จะสะดวกเวลาเราไม่ต้องมาเดินกลับเอาโอเคลงไปด้านล่างต่อ quest วันนี้ง่ายครับค่อนข้างง่าย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น quest โยกรถเข็นนะนี่ต่อไปเลย โอเค เฮ้ยอ๋อห้ามให้คนชนนะโอ้โหพลาดเลยครับเมื่อกี้ทำไป10 วิเอง อ๋อเกะกะจริงๆนี่โอเคครับ อย่าชนเด็กอย่าชนคนนะนี่ เป็น quest ส่งรถนะนี่ รถไม่ได้เติมน้ำมันนะส่งรถครับพี่ไปคันต่อไปเลยนี่โอเค ต่อไปก็จะเป็น quest อันนี้ ก็รู้สึกว่าจะเป็นตู้ไปรษณีย์นะครับผมจำไม่ผิด โอเคครับแล้วก็ คุยกับนักท่องเที่ยวด้วยโอเคคุย นี่ครับ เก็บอันนี้ก่อน11 วิ 1 นาทีนะครับเดี๋ยวดูว่าผมจะทำได้เร็วขึ้นไหมโอเค ก็วิ่งตามทางนี้ได้เลยนะครับโอเค คุยครับ quest วันนี้ก็มีคุยไม่ได้ยากมากครับอาจจะยากแค่ตรงไอ้ปลาหมึกอย่างเดียวแล้วที่เหลือมันก็ทำมาเรื่อยๆไล่มาฮะ นั่นเลยครับว่า quest ง่ายมาก แล้วก็ขึ้นไปชั้น2ครับชั้นบน1 นาที 11 วิ ก็ลงมาชั้นล่างไปส่งตรงหน้าป้ายอันเดิมฮะ นี่ โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวดู quest ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น quest เพื่อนๆลองดูให้ดีนะอันนี้ผมจะให้บอกจังหวะจะเห็นได้เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าจะมีรถแท็กซี่อ่ะมันจะขับไปขับมาใช่ไหมคือเราทำไงก็ได้ให้ทางแท็กซี่มันโล่งที่สุดนะครับเนี่ยเราเข้าไปคุย quest ทันที แล้วก็แท็กซี่ stop แล้วก็เป็น car move นี่เลือก car move เห็นไหม car รถมันก็จะวิ่งไปแล้ว ผ่านแล้วกดคุยอย่างเดียวนะ8วิเรียบร้อยเสร็จแล้วเห็นไหม quest โคตรง่ายเลยวันนี้ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นคุยอีก รู้สึกว่าจะเขาให้ไปลงเอาป้ายผู้ที่เขาก่อสร้างเรือเฟอร์รารี่นะเอามาติดป้ายกันเป็นรูปจริงนะ นี่ก็แค่นั้นแหละง่ายๆแล้วก็อีกจะมีอีก quest หนึ่งก็คือเก็บเชือกอะไรพวกนี้ครับ คอยดูโอเค เรียบร้อยผู้ก่อตั้งน่าจะเป็นผู้ก่อตั้งครับเดี๋ยวไว้มาลองดูแล้วได้ถ้าเพื่อนๆไม่ speedrun ก็ลองมาเดินเที่ยวดู อันนี้ก็จะเป็นอีก quest หนึ่งนะนี่ เราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราโดดเตรียมโดดลงไปเรือนะนี่มันมี trick อยู่ฮะ เนี่ยถึงแล้วตายเลย โอเคแค่นี้ฮะ ง่ายๆ ตายแล้วก็จะกลับมาจุดเกิดเลย โอเคแล้วก็คุยคนนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปคุยกับบนหัวเรือตรงนู้นอีกนี่ อันนี้จะเป็นทางลับพิเศษนะนี่ขึ้นมานี่เลยโชะโชะโชะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้กดผิดกดผิดกดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นหัวเรือตรงนี้เลยครับไม่ต้องไปหาที่ยาก นี่ ก็วันนี้ quest จะค่อนข้างง่ายจะเห็นได้เลยครับว่าทำแป๊บเดียวเสร็จ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ออกกดออกจากเกมก็ได้นะแต่ว่ายังไม่ต้องกดออกก็ได้ก็ quest วันนี้ก็น่าจะเป็นวันนี้ครับ quest 10/10แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเนี่ยเขาจะบอกได้ว่าเราทำอะไรไปบ้างเห็นไหมมี kill กี่ตัวไอ้ไม่ขึ้นด้วยแล้วก็มี death ตาย6ครั้ง ใช้เวลา4นาที35วิอะไรประมาณเนี้ย ก็น่าจะไม่ยากครับวันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดูได้โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Topstory นะครับและพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ